ครับ เรามาเริ่มต้นเรื่องของคณิตศาสตร์ชั้นม สี่ เป็นเล่มคณิตศาสตร์พื้นฐาน เรื่องแรกคือเรื่องเซต เซตหมายถึง การกล่าวถึงกลุ่มของสิ่งของต่างๆ ที่เราสามารถระบุได้แน่นอนว่าเป็นเรื่องอะไร เป็นอะไร เป็นสมาชิกมันเป็นอะไร นะครับ เอาเข้าเอา เอาตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ สมมติถ้าครูบอกว่า เซตของ เอ่อเมื่อเรากล่าวถึง วันในหนึ่งสัปดาห์ มีวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำพูดคำหนึ่งขึ้นมาแล้วพูดว่าคำพูดนะครับ เซตของวัน ใน หนึ่ง สัปดาห์ พอเขียนอย่างนี้ปุ๊บเราก็ตีความแล้วมันมีอะไรบ้างครับ มีจันทร์ มีอังคาร มีพุธ มีพฤหัส มีศุกร์ มีเสาร์ แล้วก็มีอาทิตย์ นะครับ นี่คือ การเขียนคำพูด การการบอกคำพูดขึ้นมาว่าเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย นะครับ เนี่ยแหละคือการบอกเซตแบบลักษณะหนึ่ง นะครับ การอย่างเงี้ยคือการบอกเซตลักษณะหนึ่ง เซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ นะครับ ทีนี้ตามตามเนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ย ตามตำราจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเซตเนี่ยสามารถเขียนได้สองแบบ การจะบอกให้มันเราบอกให้คนชาวบ้านเขารับรู้ว่าเรากำลังหมายถึงวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ตามตำราแล้วบอกเขียนได้สองแบบ แบบแรกคือเรียกว่าแบบแจกแจงสมาชิก แบบที่สองเรียกว่าแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิก นะครับ แบบแจกแจงสมาชิกเนี่ย แบบแจกแจงสมาชิกเนี่ยเขาจะใช้วงเล็บปีกกาเป็นตัวขั้น เปิดและปิด หมายความว่าเมื่อเราระบุได้แล้วว่ามีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ใส่ไป จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เราระบุสมาชิกเหล่านี้คือวันหนึ่งสัปดาห์ได้แล้วเนี่ย ก็ใส่ปีกาเปิดและปีกา ปิดค่อมเข้าไป เนี่ยครับ แบบแจกแจงสมาชิกหลักการมันคือใช้วงเล็บปีกา เปิดและปีกาปิด เป็นตัวแสดงขอบเขต เป็นการแสดง ว่ากลุ่มเซตสิ่งที่อยู่ในนี้คือกลุ่มเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดตัว เขาบอกว่าการที่จะระบุว่ามีสมาชิกอะไรบ้างเนี่ย เขาให้ใช้เครื่องหมายคอมมาเป็นตัวขั้น เครื่องหมายคอมมาตัวนี้นะครับ เครื่องหมายคอมมาตัวนี้เป็นตัวขั้น ตัวนี้นะครับคอมมาเป็นตัวขั้น นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีคอมมาขั้นอยู่ทั้งหมด คอมมาขั้นอยู่หกตัว สมาชิกมีเจ็ดใช้คอมมาระหว่างกลางทั้งหมดหกตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ ใช้เครื่องหมายคอมมาขั้นระหว่างสมาชิกแต่ละตัว อันนี้จำให้แม่นนะ ตกลงอันที่หนึ่งคือใช้ปีกาเปิดปีกาปิด แล้วก็นิยมแทนเซตด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ หมายความว่า เซตตัวนี้ ถ้าครูบอกว่าที่ประกอบด้วยสมาชิกวันเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์ตัวนี้นะครับถ้าครูบอกว่าจะให้มันเป็นตัวแปรตัวแปรหนึ่งเนี่ยครูอาจจะแทนมันด้วยสัญลักษณ์ตัว อักษรภาษาอังกฤษตัวอะไรก็ได้แต่ขอให้ใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ อาจจะเป็น A อาจจะเป็นเซตของ B อาจจะเป็นเซตของ C คือวันในหนึ่งสัปดาห์เหล่านี้นี่คือเงื่อนไขว่าแทนด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ตัว A ตัว B ตัว C นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตำราบอกมี แบบที่หนึ่งคือแบบแจกแจงสมาชิกแบบที่สองคือแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกแต่ครูกำลังจะบอกเราอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซตเนี่ยมันจะมีอีกแบบหนึ่งเป็นการบอกเซตในลักษณะของบรรยายโวหาร นะครับ ตกลงครูใส่ตรงนี้เป็นแบบที่สามนะครับ แบบที่สามนะตามตามตามเทคนิคของครูเองนะตัวนี้เรียกว่าบรรยายโวหาร เนี่ยแบบคือเป็นบรรยายโวหารบรรยายมาเลยเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ตกลงเราจะเห็นหน้าตาเซตได้สองแบบนะตอนนี้นะที่เราเรียนรู้มายังไม่พูดยังพูดถึงแบบบอกเงื่อนไขนะแบบที่หนึ่งคือเห็นปีกกาเปิดปีกกาปิดและมีสิ่งที่อยู่ข้างในเราเรียกการเขียนสมาเขียนเซตแบบนี้ว่าแบบแจกแจงสมาชิก แบบที่สองเราเห็นเครื่องเราเห็นคำพูดเป็นประโยคเป็นเป็นเป็น เป็นบรรยายออกมาเลยเป็นประโยคเลยเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเราตีความในใจได้ออกมาเป็นจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือเรียกว่าเป็นการคิดแบบบรรยายโวหาร แบบที่สองอีกแบบหนึ่ง แบบบอกเงื่อนไขสมาชิกเป็นยังไงนะครับแบบบอกเงื่อนไขสมาชิกรูปแบบมันคือจะต้องมีปีกกาเปิดปีกกาปิดเหมือนกัน ต้องมีปีกกาเปิด และปีกกาปิดเหมือนกัน ขณะเดียวกันส่วนสำคัญคือมันต้องมีตัวแปรรองรับตรงนี้ x เครื่องหมายตัวนี้ขีดขีดตรงนี้นะครับเขาอ่านว่า โดยที่ เครื่องหมายตัวนี้ครับเขาเลยอ่านว่าโดยที่เพราะฉะนั้นมันก็อ่านว่า เซตของ x โดยที่ x เป็นอะไรก็ว่าไป อะไรที่ว่าไปนี่คืออะไรคือนี่เลย ครูจะบอกว่า หน้าตามคือตัวนี้เลยสมมติถ้าครูเอาวันในหนึ่งสัปดาห์มาใช้ แป๊บนึงนะครับ ครูเอาวันในหนึ่งสัปดาห์มาใช้ เติมมันลงไปเนี่ยมาขอโทษครับมันไม่มา เอามันมาเติมตรงนี้เลยนะครับ นี่ไงเอามาใส่ตรงนี้เลย ตัวนี้เอาออกทิ้งไปเสียไม่เอา นี่ครับเนี่ยความสมบูรณ์ของการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขสมาชิกแบบนี้เลย มันคืออะไรมันคือการเอาบรรยายโวหารเข้ามาแทรกในช่องหลังคำว่าเป็น หรือคำว่าคือเป็นอยู่เป็นเป็นคือเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็คือ เซตของ x โดยที่ x เป็น ไม่มีคำว่าเซตครับขอโทษนะครับแต่คำว่าเซตออกก่อน นี่เลย เป็นวันในหนึ่งสัปดาห์ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนมามาทำความเข้าใจก่อน สรุปแล้วเขียนเซตมีสามแบบ แบบที่หนึ่งอยากรู้ว่าเป็นอะไรเขียนปีกกาเปิดปีกกาปิดใส่สมาชิกขั้นไปเลย นะครับ ใส่สมาชิกขั้นมันไปเลยตรงนี้นะครับ อันที่หนึ่งนะ แบบแจงสมาชิก สอง กูกระโดดพูดตรงนี้ก่อน แบบบรรยายโวหาร ข้อสามครู แบบบรรยายโวหารก็คือเขียนไปเลยเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ ตีความเอง แบบที่สามตัดคำว่าเซตของทิ้ง แล้วเอาคำว่าวันในหนึ่งสัปดาห์ที่กำลังจะสื่อว่าคืออะไรเนี่ย เข้ามาแทรกไว้ตรงนี้ x โดยที่ x เป็นวันในหนึ่งสัปดาห์ ทั้งสามตัวนี้คือการเขียนเซตสามลักษณะที่แตกต่างกัน เอาล่ะ ตอบคำถามครู นะครับ ครูถามว่า เซตของ วันใน หนึ่ง สัปดาห์ แล้วมีปีกกาเปิดปีกกาปิด ขั้นอย่างเงี้ย มีสมาชิกกี่ตัวครับ การมีปีกกาเปิดปีกกาปิด มันคือ pattern หนึ่งหรือ pattern สองคือแบบแจกแจงสมาชิกหรือแบบบอกเงื่อนไขสมาชิกถามว่าเป็นแบบบอกเงื่อนไขสมาชิกหรือเปล่า ไม่เป็นเพราะอะไรไม่มีตัวนี้ครับตัวสำคัญคือตัวนี้เลยไม่มี x โดยที่ x ไม่มีตัวแปร มีไหม มีตรงนี้ไหม ไม่มีแสดงว่าไม่ใช่แบบบอกเงื่อนไขสมาชิกแล้ว ถัดมามาตีความต่อเป็นแบบแจกแจงสมาชิกหรือเปล่าน่าจะใช่เพราะแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรถ้าเป็นแบบแจกแจงสมาชิก ปีกาเปิดปีกาปิดขั้นใช่ ใช้เครื่องหมายคอมมาขั้นระหว่างสมาชิกแต่ละตัวมีเครื่องหมายคอมมาขั้นไหมเนี่ย ไม่มีเลยการไม่มีเลยหมายความว่ามันมีสมาชิกแค่ หนึ่งตัวเท่านั้นคืออะไร ก็คือไอ้นี่เลย ก็คือคำพูดที่พูดว่าเซตของวันในหนึ่งสัปดาห์ ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เขียนแบบบรรยายโวหารนะ เห็นตัวนี้มีปีกกาเปิดปีกกาปิดค่อมไม่เห็นตัวแปร x โดยที่ x เพราะฉะนั้นตีความมันคือแจกแจง มองไปป๊าดมีคอมมาไม่มีคอมมาเลยสักตัวแสดงว่ามันคือสมาชิกแค่ ตัวเดียว แต่ ถ้าแต่ถ้า เอาไอ้ตัวนี้ออกมา เอาไอ้ตัวนี้ออกมาเขียนใหม่ เขียนใหม่นะครับแล้วถามว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่ครูกำลังจะวงล้อมรอบตัวเนี้ย เซตของวันในหนึ่งสัปดาห์เขียนเป็นคำพูดแล้วตรงเนี้ยตัวเนี้ยมีสมาชิกกี่ตัวมันใช่เซตไหมใช่เพราะมีคำว่าเซตอยู่นี่ไง เซตของวันในหนึ่งสัปดาห์มันคือเซตเพราะมีคำว่าเซตเป็นตัวแสดงลักษณะเซต ตีความเลยมันได้เจ็ดดังนั้นมันก็มีสมาชิกกี่ตัว เจ็ดตัวครับ ตีความตรงนี้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงตอนเจอโจทย์เดี๋ยวครูจะอธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่ง